สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเกี่ยวกับยาคุมกำเนิดสองยี่ห้อ ระหว่าง Exluton และ Cerazette กันนะคะ โดย Exluton และ Cerazette เหมาะสำหรับหญิงให้นมบุตรค่ะ Exluton เป็นยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยว มีตัวยาสำคัญคือ ไลเนสทรีนอล ศูนย์จุดห้า มิลลิกรัม จำนวน ยี่สิบแปด เม็ดต่อแผง ไลเนสทรีนอลจัดเป็น generation แรกที่มีฮอร์โมนเพศชาย หรือ androgenic effect ทำให้หน้ามันเป็นสิวและขนดกค่ะ ส่วน Cerazette เป็นยาคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวที่มีตัวยาสำคัญคือ ดีโซเจสเทรล ศูนย์จุดศูนย์เจ็ดห้า มิลลิกรัม จำนวน ยี่สิบแปด เม็ดต่อแผง ดีโซเจสเทรลจัดเป็น generation ที่สาม ซึ่งเป็น generation ใหม่ที่มี androgenic effect น้อยลง ทำให้ลดอาการข้างเคียงจากฮอร์โมนเอสโตรเจน และ Cerazette ยังมีฤทธิ์คุมกำเนิดได้ดีกว่า Exluton อีกด้วย กลไกการออกฤทธิ์ Exluton และ Cerazette ออกฤทธิ์ทำให้ปากมดลูกเหนียว ทำให้สเปิร์มผสมกับไข่ไม่ได้ รวมถึงทำให้เยื่อบุโพรงมดลูกฝ่อ จึงไม่เหมาะต่อการฝังตัวของตัวอ่อนค่ะ
ต่อไปจะเป็นหัวข้อควรกินยังไงนะครับ วิธีกินก็คือเราสามารถเริ่มกินยาภายใน หนึ่งถึงสาม วันแรกของการมีประจำเดือนได้เลย โดยกินวันละหนึ่งเม็ดติดต่อกันทุกวันตามลูกศรบนแผงยา โดยกินยาให้ตรงตามเวลาอย่างสม่ำเสมอจนหมดแผง และเมื่อหมดแผงแล้วเราสามารถเริ่มแผงใหม่ได้เลยนะครับ หากลืมกินยาควรทำอย่างไร สำหรับ Exluton นะครับ หากลืมกินยาเกิน สาม ชั่วโมง ให้รีบกินยาทันทีที่นึกได้ แล้วกินตามเวลาปกติอีกหนึ่งเม็ด หากลืมกินยาหนึ่งเม็ดหรืออาเจียนยาที่กินออกมา ให้กินยาเม็ดที่ลืมทันทีที่นึกได้ และกินตามเวลาปกติอีกหนึ่งเม็ด หากลืมกินยาสองเม็ดติดต่อกัน ให้กินยาสองเม็ดเป็นเวลาสองวัน สำหรับ Cerazette นะครับ หากลืมกินยาน้อยกว่า สิบสอง ชั่วโมง ให้รีบกินยาที่ลืมทันทีที่นึกได้ แล้วกินตามเวลาปกติอีกหนึ่งเม็ด แต่หากลืมกินยามากกว่า สิบสอง ชั่วโมง ให้รีบกินยาที่ลืมทันทีที่นึกได้ แล้วกินตามเวลาปกติอีกหนึ่งเม็ดครับ สำหรับผลข้างเคียงของ Exluton และ Cerazette นะครับ อาจมีอาการคลื่นไส้ อารมณ์แปรปรวน ประจำเดือนมีกระปริบกระปรอย หรือไม่มีประจำเดือนเลยนะครับ